ก็อ,อื่นกับคอสบายดีทุกทานเนาะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ก็ก็อ,อื่นสิไปในเรื่องเราจะขออธิบายก่อนว่าคลิปนี้เราจะเราถึงเรื่องอย่างเนาะคลิปนี้เป็นแบบสบายๆและธรรมชาติเฮานะอัดคลิปตัวนี้แต่สิมาในเรื่องเกี่ยวกับ การรักษาคนเจ็บเกี่ยวกับวิธีการนวดสิเฮ็ดขึ้นแวนวด้เนาะซึ่งข้าพเจ้าได้รวบรวมมาแล้วนะมันมี3ปัจจัยหลกัลกๆเนาะที่จะเบาถือสู่สุคนฝังนั่นก็คือก่อนเฮ้าสีลงมือนวดนะตัวแรมันสำคัญก่อนมู เป็นปัจจัยหรือว่าเป็นหลักการสำคัญกอมูลนั่นก็คือกายวาจาใจสามอย่างมา,มาขยายความออกเลยว่ากายในหมายถึงอย่างก็คือเอาต้องเกี่ยมพร้อมเนาะการนุ่งถือกิริยาท่าทางของบุคลิกเขาเนาะ ให้มันเหมาะสมอมพอเอิญป้าก็เอิญพอเอิญลุงก็เอิญลุงตัวนี้นเนาะโมแมนดาสีรวบรวบครับไปเลยเนาะงมพันงมนี้ฮะมันก็บบุตกตัวนี้พอษณนานจะคอยว่าให้เกี่ยมเนาะ,นะกายให้มันพร้อมต่อไปเลยเนาะข้อที่สองนั่นก็คือวาจาจอาวาจานี่ เราจะขยายความออกว่าแนวใดให้มันเหมาะสมกับเขาคือว่าแบบเมื่อกี้นี่แหละเนาะการว่าจาสุภาพอมอ่อนน้อมทอมตนอพอเอิ้นป้าก็เอิ้นป้าอเอิ้นลุงก็เอิ้นลุงพอเอิ้นพ่อก็ให้เอิ้นพ่อเพราะว่ากิริยาบอกซาตมารายทาบอกตะกลตอนนี้มันก่งกับคำสุภาษิตที่เป็น เว้าวไว้ว่าเนาะละต,ตัวที่สเนาะตัวที่สนี่นั่นก็คือใจอตัวใจหรือว่าเป็นการระนึกถึงคุณครูบาคุณครูบาอาจารย์หรือว่าคาถาเนาะในนาทีนี้เขาจะนึกถึงคุณครูบาอาจารย์มาให้ดนบันดาลมาซอยเอ ย้ำที่เขาพ่อปัญหาเขาอาจสิใส่คาถาสวยเพิ่มเติมอีกอก็ว่ากันไปขึ้นกับการเสื่อถือของแต่ละคนจะบวกคือกันคาถานี่บางคนกะชี้ไส้แบบคาถาเส้นอ้อนเหมาะสิหรือว่าคาถานิยมเออหรือว่าคาถาเงินล้านสิก็ว่ากันไปนาะขึ้นกับกันขึ้นกับควบเสื่อของแต่ละคนเด้ออันนี้บวว่ากันเนาะ ตัวนี้บบา่ากกัน,นแหละฉะนั้นาการที่เขาเป็นหมอนนวดและเขาจะระนึกหรือว่ายึดถือตัวใดสำคัญนะนะหมายถึงว่าก่อนเีาจะลงมือน,นวดเนาะเขาต้องยึดถือเอาลักการสามอย่างนี่เนาะมันสำคัญไหย ถ้าว่าเฮามีอาวุธ3อย่างนี้แล้วเขจะมีลูกค้าหลายแล้วจะมีแค่นิยมสมสอบเนาะสันั่นจค่อยบอกว่าฟดีหมอจอดเออเดี๋ยวเดีวเดียฟรีคนมาเนาะเนี่ยเาคุณดูขเขาไป็นไงคนเอ้วกะคลิปนี้ก็คือซิบรวิชอย่างหลายเนาะพอดีมีลูกค้ามา,ท,าทักทายหน่อยหนึ่ง กาขอฝากไว้เพียงสำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เป็นสันส้น,นยๆย่อๆเนาะแต่อย่าลืมพี่น้องคณะวาถึกใจกับกดไลค์กดแชร์ให้เดเดอเนาะเพื่อจะมีกำลังใจอัดคลิปต่อไปเนาะถ้าหากว่าอยากพลาดก็ให้กดกระดิ่งไว้บัดคลิปใหม่ออกมาเพื่อมันจะได้แจ้งทุกโทรศัพท์ของฐานเนาะโอเคพบกันใหม่ในะคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบใจ